Music Center ครับยินดีต้อนรับ ไอ้ ติ๊งต้องหนึ่งคนครับ เฮ้ยพี่ใครเนี่ย
ประธานบอร์ดเว้ย
ใคร
กูเองใช่ผมครับสวัสดีครับก้องภพพิบูลสมัยครับวันนี้
<laughs> อ๋อครับ
ก็ Music Center ของเราเป็น on tour นอกสถานที่นะครับซึ่งมาที่โรงเรียนวชิราวุธนะครับ ต้องไหว้ก่อนเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย ก็ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นโรงเรียนของ พระสมเด็จพระมงกุฎเกล้าวชิราวุธพระมงกุฎเกล้านะครับเป็นรัชกาลที่6ครับ ก็วันนี้เครื่องดนตรีของเราเป็นไงครับ
ไหนครับเครื่องดนตรีทางไหนครับ
ทางนี้เลยครับเวที
ทางไหนครับไม่หญิงข้างหลังพี่ฮะอ๋อไม่ใช่ฮะนอกเรื่องพี่ทางนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับเครื่องดนตรีของเราครับ
ครับ เป็นไงครับ
ไหนครับเดี๋ยวก่อน
ใช้ได้ไหมครับ
ต้องพบถอยหลังหน่อยครับ นี่ครับมากันตั้งแต่ 3:30 นะครับ
เปลี่ยนชุดดังกว่าป่ะ
บางคนก็ถือโอกาส ไม่กลับบ้านนะครับอยู่กันที่ร้านเมื่อคืน ตั้งแต่ 5 ทุ่มนี่
ก็ดี
เดี๋ยวเราจะไปดูบนเวทีมีอะไรบ้างครับ
ได้เรื่องไหมครับ
กล้องพงครับ
ก็มีลำโพง <laughs> ที่เห็นลำโพงนะครับไมค์ครับ
อ๋อครับผม
แอมเป็นไงครับวันนี้ใช้ชุดอะไรครับ Music Center
Matchless ครับ
Matchless นี่เป็น เบสเป็นอะไรครับ
เป็นแอมบ้านครับแต่เรามาใส่ดอกลำโพง
แอมอะไรครับ อ่าฮะ
บังหน้านี้หน่อย
อันนี้เป็นแอมอะไรครับเครื่องดนตรีอะไร
ซื้อมา 1,500ครับพี่
ไม่ต้องบอกราคาครับเครื่องดนตรีอะไรครับนี่เป็นแอมอะไรครับ
<laughs> โอเคครับ แอมเบสครับซันครับ
เบสนะครับชุดนี้เลยใช่ไหมครับไอ้ตู้ใหญ่ๆนี่อะไรครับ
ใช่ครับ ไหนครับ
เนี่ยครับ
เบสครับ อ๋ออันนี้เป็นเมื่อก่อนเป็นตู้เย็นนะพี่
โอ้โห <laughs>
ข้างในเปิดมามีตู้โค้กนะฮะ
เดี๋ยวเตะปาก <laughs> อะไร
<laughs> อะไรครับ
นี่ลำโพงเบสเหรอ
ลำโพงใช่ครับเบสครับ
อันใหญ่ โหนี่ใช้กี่ดอกครับ ใช้ชุดใหญ่
ทั้งหมด 48ดอกฮะอยู่ข้างใน
โอ้โหเป็ดครับเป็ด ต่อมาครับกลองนะครับ
ครับผม
นี่กลองใช้2 ชุดนะครับ
กองนี่อันนี้คือเอามาเอง3วงนะครับเปลี่ยนไปแล้ว2ชุดฮะเห็นไหมครับกองมี3ชุด
ข้อ3ครับนี่
1 ครับ2 3มีมือกองคนเดียวจะตีแล้วก็วิ่งกัน
วิ่ง
วิ่งครับ
บ้านแกสิ
วิ่งกัน
วิ่ง วิ่งเตะ3
3 ใช่เพราะว่าบ้านรวย
เพลงเดียวนะ
บ้านรวย บ้านรวยต้องเอามา3ชุดครับ
ครับ
ตีแล้วก็วิ่งกัน
อ๋อนี่ของ Slot Machine มาเอง
ใช่ครับผม
โอ้โหแล้วมายังครับ Slot Machine มายังเนี่ยผมอยากเจอตัวมากเลย
จากที่ร้าน ศิลปินก็ต้องเปิดตัวให้ยิ่งใหญ่ต้องมาช้าๆครับพี่
แล้วต่อไปครับ
ครับผม
แอม
Orange ครับกีตาร์
โอ้โห กีตาร์มีกี่ชุดครับแอมกีตาร์
มีอยู่ เท่าที่จำได้นะฮะมีอยู่ กี่ชุดเดีย
ก็เนี่ย
นะ
สองนะ
2ชุด
สองดอก
เอา
ใครอ่ะ
เอา
ใครอ่ะมึงอ่ะใคร
เฮ้ย
พาขึ้นมาดูเลยเอาแล้ว PA ของเราอ่ะโอเคเปล่า
PA ของเราครับ นี่ครับระบบ PA ของเรา
ดีมาก นี่เป็นเขาเรียกว่า PA แบบโปรเจคเตอร์นะครับสามารถกำหนดเสียงด้วยความโค้งนะครับตามขนาดผู้ชมนะครับ
โอ้
นี่เป็น PA รุ่นใหม่ที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ถ้า ผู้ชมวิ่งไปนี่ PA โค้งตามได้ไหมครับกล้อง
วิ่งตามครับกว้างหัวเหมือนกันครับ
<laughs> ที่ไปดูเวทีกันไหมครับ ตามพี่ก้องพบไปครับเฮ้ยก้องครับ หรือไปดูระบบ ไอ้นั่นก่อนไหม
มิกเซอร์เอามาพบเจอเพื่อนผมก่อนครับ
เวทีก่อนเวทีก่อน
ตามมาครับ ขอภาพเคลื่อนไหว
<laughs> ใครครับพวกนี้
เดี๋ยวครับตาตีกันหมดเลยครับง่วงหรือเปล่า
ฮะ
เอ๊ะโอ้โหไว้ผมยาวจังวะฮะ
<laughs>
บอกไว้ผมยาว ไปเดี๋ยวไปกูเลยมึง
กล้องครับ
มีงาน
อยากดูบนเวทีหน่อยครับ
ไปครับเดี๋ยว
ขึ้นทางนู้นครับบันไดนู้นครับ
ไดนี้ก็ได้เฮ้ย
อืม
ไอ้โคตรลาวเลย
เวทีก็มีสอง
มึงอ่ะสองคนเดี๋ยวไปกูเลย
ตามพี่ก้องไปครับ
นี่ใต้ร้านใช่ไหมครับ
เราจะขึ้นมาไหนครับ
นี่ครับอันนี้
ไหนฮะ
สปอนเซอร์เราครับวันนี้
ไหนครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวครับจ่ายตังค์ด้วยถอยน้องเขาหน่อย
ครับผม
กีตาร์มีอะไรบ้างครับวันนี้
Gibson ครับ
Gibson Fender นะครับนี่คือกระจอกกระจอก
Fender E52 ก็
ของที่ร้าน
ที่ร้านนี่เอาตีนเขี่ยกันเยอะแยะ
<laughs> นี่คือแบบว่า
ฮะ
ของเรามีแต่ระดับนี้เท่านั้นขึ้นไปนะครับ
ไม่อย่าไปเชื่อมันมันโม้
อย่างนี้ถ้าห่วยกว่านี้เราไม่ใช้
ครับผม
คีย์บอร์ดพร้อม
พร้อมครับ
นะครับ ชุดนี้คือ
ไหนครับ
เป็นชุดขนาด กลางนะครับยังไม่ใหญ่มากคือเราจะเอาเสียงดีๆ เอาคุณภาพเสียงที่มันมีคุณภาพ
ฮะ
ก็ดูจากนี่นะครับมุมใกล้ๆสุดส่วนใหญ่คอนเสิร์ตนี่เขาจะเซตกลองแค่2ชุด จากเดี๋ยวไว้วันหลังจะพาไปดู winter ไปดู summer ที่แบบคอนเสิร์ตใหญ่จริงๆที่เป็นระดับมโหฬารมโหระทึก
ใหญ่มากไหม
อันนี้ มากมากกว่านี้3เท่าแต่อันนี้เราทำนี่ ขนาดใหญ่ๆเขาใช้กลองแค่2ชุด แต่เรา <laughs> เสือกมีทั้ง3ชุด
พี่ก้องครับผมอยากดูพวกอุปกรณ์
<laughs>
ควบคุมเสียงครับพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้อันนี้ inside out เรามองลงไปสมมติว่า เวลาเล่นคอนเสิร์ตปั๊บเนี่ยเห็นไหม
ครับผม
มุมสวยมากนะครับนี่ก็เป็นภาพที่ดีที่สุดมุมหนึ่งนะครับดูสังเกต โรงเรียน เหมือนเรียนในพระราชวังนะครับเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง มากที่สุดโรงเรียนหนึ่ง ของประเทศไทย นะครับก็ถือเป็นเกียรติของ Music Center อย่างมากที่ได้ รับเกียรตินี้นะครับก็คือเขาเชื่อใจในคุณภาพของ Music Center ครับเดี๋ยวขอโลโก้ร้านนิดนึงครับ
ขอโทษแล้วนะครับ
ครับ ถ้าสนใจจะโฆษณาก็นะครับ เดี๋ยวคุยกัน รับรองว่าสุดยอดเรามีแต่ของดี ของไม่ดีเราไม่เคยใช้ครับ
พี่ก้องครับผมอยากดูอุปกรณ์
ตามมา Come on
ตามพี่ก้องไปหน่อยได้ไหมครับ
ตามมา โทษครับ ตามมาเลยครับ
เฮ้ยพี่นุครับขอเชิญหน่อยครับ โนโน เอามา
ครับทำอะไรครับ
ตามพี่ก้องไปจะได้เรื่องไหมคิดว่าจะได้เรื่องไหม
ดูผลิตภัณฑ์ครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ร้านนะครับ ซื้อขายตึงแลกเปลี่ยน ครบที่ร้านนะครับ
ยืมตังค์มีไหมยืมตังค์ ไม่ถึงยืมเฉยๆฮะ
ก็มี อยู่บ่อยๆอ่ะมาดูมิกเซอร์ครับ
เริ่มจากอะไรก่อนดีครับพี่ก้องมิกเตอร์ครับ
มิกเซอร์ เราเริ่มจากแผงมิกเซอร์ก่อนดีกว่าครับนี่ครับพบกับ sound เอ็นของเรานะครับเพิ่งเอ็นนะเอ็นติดไหมครับ ไม่ติดครับโธ่ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง จุ๋ยครับจุ๋ยจุ๋ยเนี่ยจุ๋ยจุ๋ยวะตัวจริงหัวโตกว่าที่คิดเยอะนะครับ อ้าวขอแนะนำมิกเซอร์หน่อยมิกเซอร์ 8,000 track ของเรานี่กี่ track ครับน้องจุ๋ยครับ32ครับคือแบบ ชุดนี้สำหรับคือเราจะ matching กันว่า เครื่องเสียงของเราเวทีเราระดับนี้มิกเซอร์เราก็ต้อง32 track เนี่ยน่าจะเหมาะที่สุด แล้วก็ใช้ คือคุณภาพนี่คือ เป็นมาตรฐานที่ดี คอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตนะครับควรจะ มีมาตรฐานที่ดีนะครับก็
ต่อไปเป็นอะไรดีครับพี่ก้อง
มีชุดควบคุมนะครับ controller ต่างๆเกี่ยวกับการ balance เสียงนะครับยุบยิบยุบยิบ เล่นเลยไหมครับอย่างนี้เลยไหมครับป้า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 อย่างนี้ถ้าเซียนจริงนะครับ นี่เซตอะไรบ้างครับจุ๋ย อะไรบ้างเนี่ยครับจุ๋ยครับ
นี่ครับ
เป็นอีควอไลเซอร์หมด ทั้งหมดเลย
ไม่ทั้งหมดครับก็มีเครื่องเล่น
เนาะ ถามมากเลย
นี่ครับของที่ร้านเราครับ
นี่วงอะไรเล่นครับ ฮะ
ที่กองกองกันอยู่ในร้านนะเกะกะเกะกะมาครับ
Daylight แล้วต่อ Slot Machine อยู่ข้างบนเนี่ยครับ อันนี้เป็นวงของน้องๆหรือเปล่าครับหรือว่าไอ้
อันนี้คือ
Daylight
โซนี่ครับ
โซนอ๋อนี่จากโซนี่หมดเลย
ไม่อยากจะโม้
เดี๋ยวต่อไป
ต่อไปเป็นอะไรครับ
ดูวงเลยมีวง Daylight แล้วก็ต่อด้วย Slot Machine
โอเค
เดี๋ยวเรามาเก็บภาพ บนเวทีกันดีกว่า
ครับผม